สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พารีวิวสินค้าเข้าใหม่ที่โชว์รูมนะครับมีผลงานโต๊ะเครื่องแป้งรุ่นใหม่ล่าสุดขนาด 150 เซนติเมตรพร้อมกระจกสองหน้าบานใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีชุดเตียงนอนเข้ามาใหม่หลายรุ่นนะครับนี่ฮะมีชุดโต๊ะเครื่องแป้งแบบใหม่ด้วยนะครับชุดนี้จะเป็นขนาด 100 เซนติเมตรนะครับพร้อมออปชั่นที่เก็บของภายในนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดชุดไฟ LED 2 หน้าแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแยกท็อปตรงนี้นะครับเปิดปิดง่ายๆใช้งานง่ายๆสั่งทำตามขนาดได้นะครับนี่ครับชุดนี้ก็จะเป็นขนาดโต๊ะเครื่องแป้งกว้าง 175 เซนติเมตรนะครับส่วนตัวหน้าท็อปกว้าง 120 เซนติเมตรด้านข้างเอาไว้ส่องเห็นทั้งตัวชุดนี้จะกว้างอยู่ที่นี่ฮะตรงข้างๆนะครับ55 เซนบวกด้วยรอยยี่กว้างรวมแล้วอยู่ที่ 175 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีชุดโต๊ะเครื่องแป้งที่มีขนาดความกว้าง 150 เซนติเมตร7ลิ้นชักพร้อมสวิตช์ปิดเปิดชุดไฟ LED ส่องสว่างแบบนี้ตรงนี้นะครับนี่ครับเปิดปิดง่ายๆตรงนี้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเตียงนอนนะครับสามารถเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับเข้ามาเลือกดูสีเข้ามาดูงานจริงดูวัสดุหุ้มได้นะครับเรามีหลากหลายแบรนด์ตรงนี้ให้เลือกนะครับทุกอย่างนะครับสามารถสั่งทำตามขนาดได้เลือกสีได้เลือกวัสดุหุ้มได้เลือกขนาดได้หมดเลยนะครับชุดโต๊ะเครื่องแป้งเตียงนอนหรือจะเป็นชุดโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ต้องการขนาดกี่เซนติเมตรกันบ้างก็คอมเมนต์แจ้งแอดมินได้เลยนะครับยังไงฝากผลงานที่โชว์รูม inbest เฟอร์นิเจอร์ เอาไว้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆเข้ามานะครับเข้ามาดูงานจริงแล้วก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเรามีพนักงานคอยให้บริการที่โชว์รูมนะครับยังไงฝากผลงานทั้งหมดของ inbest เฟอร์นิเจอร์ เอาไว้ด้วยฝากผลงานชุดโต๊ะเครื่องแป้งที่เข้ามาใหม่เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ